กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE วันนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าเลาะเขาจ้าทุกคนยายหวีมาพ้อนนเทินยายหวีมาพ้อเห็ดอันเอ้ยไม่ใช่เห็ดจ้าทุกคนขออภัยเว้าผิดเว้าถูกทุกคน อะไรนะหญ้าเลดี้จ้าทุกคนหญ้าเลดี้อยู่ในป่าทุกคน เนี่ยหญ้าเลดี้สวยๆเลยจ้าทุกคนเต็มนะยายหวีย่างมาแล้วเลยมาพ้อหม่องนี้ละงามจ้าทุกคนเก็บมาเครื่องนึงแล้วนะเก็บมานำทางหลายแล้วทุกคนยายหวีสิพาพี่น้องมาแนะนำจ้าหญ้าเลดี้กันเกี่ยวกับมดลูกเกี่ยวกับภายในผู้หญิงน่ะดีทุกคน ถ้ากินสดนี่ทุกคนแบบนี้จ้ากินกับตำบักหุ่งกินกับป่นจ้าแซ่บจังซี่ประมาณนี้แหละจ้าทุกคนนี่งามๆนี่เห็นบ่นี่จ้าเอาประมาณนี้เลยจ้าทุกคนยายหวีเอาดอกมันดอกซุ้มหนึ่งยายหวีก็เลยมาถ่ายวิดีโอพี่น้องเบิ่งเอาไปเฮ็ดซาก็ได้จ้าทุกคนถ้าลวกกินก็ได้ทุกคน ลวกกินก็ได้กินดิบก็ได้จ้านี่บ่เป็นพิษจ้าหญ้าเลดี้มันจะเป็นเครือไปทุกคนเห็นบ่นี่จ้าทุกคน เต็มป่าเลยทุกคนตะกี้ยายหวีบ่เคยย่างมาป่านี่จ้าบ่เคยย่างมาป่านี่มาพ้อเลยจ้าปกติเพิ่นสิปลูกไว้อยู่นำฮั้วนำสวนนะทุกคนนี่จ้าทุกคนยายหวีก็สิเอาไปแค่พอกินจ้าที่เหลือก็สิเฮ็ดตากอยู่ไว้เก็บไว้เฮาเป็นซาอันไว้กินหน้าหนาวหั่นๆไว้ก่อนจ้าหั่นให้มันเรียบร้อยล้างทำความสะอาดก็ผึ่งไว้ทุกคนผึ่งไว้กินยามอันอะไรนะน่ะฤดูร้อนฤดูหนาวจ้าทุกคนนี่เต็มป่าเลยนะทุกคนนี่มีแต่หญ้าเลดี้ยายเห็นยายหวีเห็นนะหม่องเนี่ยหลายที่สุดเป็นภูมิเพราะได้ถ่ายวิดีโอไง มันเกิดห่างๆแต่ว่ามีหม่องนี้หม่องเดียวที่ว่าเป็นภูมิเป็นกอหลายทุกคน แล้วก็หม่องนี้เพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะเดียว what is it นะฮะอันโทรทัศน์อันเช็คนะโทรทัศน์อันแล้วก็อันโทรศัพท์สัญญาณคลื่นโทรศัพท์จ้ะทุกคนจ้ะในป่าทุกคน ในป่าเต็มเลยนะยายหวีย่างออกมาแล้วทุกคนยายหวีย่างออกมาจากทางไหนพุ่นแล้วนี่จ้านี่ก็แม่นนี่ทุกคนนี่นี่ก็แม่นเต็มเลยเข้าไปข้างในก็ได้ นี่ก็แม่นจ้าหญ้าเลดี้กำลังจะออกดอกทุกคน มันกินได้จ้ายายหวีเห็นทางสวีเดนเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นเก็บจ้าเพิ่นเก็บไปกินยายหวีก็เลยอยากเก็บว่ามันกินแต่ไทยเฮาจ้าทุกคนทางตุรกีก็กินหลายนะทุกคนเกี่ยวกับผู้หญิงเนาะเกี่ยวกับโรคผู้หญิงน่ะจ้าทุกคน บำรุงเลือดบำรุงหยังไปจั่งซี้ล่ะ แม่นบ่จ้ะ หญ้าเลดี้งามๆ ทุกคน พี่ขอยาวๆ จักหน่อยในวิดีโอเนาะ 4 นาที 5 นาทีก็ได้เนาะทุกคน นี่แบบนี้เลยจ้ะ ไปกำลังนี่เลย ไปกินกับตำบักหุ่งแบบนี้จ้ะทุกคน กินสด กินลวกกับป่นกับแจ่วเป็นผักนะจ้าทุกคน ได้หมดจ้ะ หญ้าเลดี้งามๆ เลย คนมาย่างป่าหลายจ้ะวันนี้ นี่จ้ะ ประมาณนี้ หญ้าเลดี้ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์จ้ะ เดี๋ยวยายวีสิไปขึ้นชื่อให้หญ้าเลดี้นี่ล่ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะ ขอ 4 นาทีก็พอละ วิดีโอยาวหลายพี่น้องก็สิน่าเบื่อจ้ะ ยายวีก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้ะ ร่ำรวยเนาะ พุ้นนะ อู้ งามคักสะออน พอแล้วจ้ะ เอาไปแค่พอกินทุกคน บ่ได้เอาไปถิ่มจ้ะทุกคน จ้ะ อันนี้ก็โอเคอยู่นะทุกคน กำลังนั่น นี่จ้า ลักษณะต้น ผู้คนเยอรมันเขาจะปลูกไว้นำเฮือนนำซานเขาเจ้าทุกคน เขาสิปลูกไว้นำเฮือนนำซาน เป็นไม้ประดับจั่งซี้นะ เป็นไม้ประดับ แต่ว่าอันมันเป็นสมุนไพรเด้อทุกคนนี่ สมุนไพรหญ้าเลดี้เลยจ้ะทุกคน จ้ะ กำลังสิดอก เพราะในดอกมันจะเหลืองๆ จ้ะทุกคน ประมาณนี้แหละ กีฬากระถาก็ใหญ่เดียวอีกจ้ะ โอเคจ้ะ ฝรั่งมันถ่าโดน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังจ้ะพี่น้อง